สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิง เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นางวราพรเจริญสิริโชติประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุตรดิตถ์และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะแม่บ้านมหาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิงและผู้ด้อยโอกาสพร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่ผู้ต้องขังเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาซึ่งผู้ต้องขังหญิงต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ให้ความห่วงใยและให้การสงเคราะห์ผู้ยากไร้โดยเฉพาะผู้ต้องราชทัณฑ์ให้มีโอกาสทางสังคมมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีอันจะเป็นผลให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกคนมีทัศนคติและแนวคิดในการปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้กลับตัวเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป จิบกาแฟเท้าแช่น้ำบ้านพักพลอยพนาเมืองลับแลโฮมสเตย์ที่น่าไปสัมผัส นางพรพันธ์ขันเป็งพุทธปลัดเทศบาลตำบลหัวดงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้าของบ้านพักพลอยพนาเมืองลับแลให้สัมภาษณ์ว่าโฮมสเตย์บ้านพักพลอยพนาเมืองลับแลเปิดบริการมาได้ระยะหนึ่งแล้วซึ่งมีแขกที่เดินทางมาตามหาที่พักที่ลับแล โดยแขกบางคนได้ติดแท็กลงใน Google Map ซึ่งบ้านพักพลอยพนาเมืองลับแลเป็นบ้านพักจำนวน 3 หลัง หลังใหญ่สามารถพักได้ 6 คน คิดราคาคืนละ 1,500 บาท หลังเล็กมี 2 หลัง คิดราคาคืนละ 500 บาท มีกาแฟกับอาหารว่างในตอนเช้า บรรยากาศที่นี่ช่วงยามเย็นจะสวยงามมาก และอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกแม่พูน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมเสริมคือนำเที่ยวสวนผลไม้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ติดแอร์ และที่ขาดไม่ได้คือสัญญาณ Wi-Fi เรามีให้บริการ ที่นี่จะมีร้านกาแฟและร้านอาหารตามสั่งเปิดขายในเวลา 9 นาฬิกา มีกาแฟสดจำหน่ายราคาย่อมเยา ส้มตำอร่อย มาพักลับแล1คืน อายุยืน 1 ปี ส่วนในเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักที่บ้านพลอยพนาเมืองลับแล ทางเราได้ติดกล้องวงจรปิดทุกจุด และรับรองว่าคนอุตรดิตถ์มีอุปนิสัยรักความสงบ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ยิ้มแย้มแจ่มใส ที่บ้านพลอยพนาเมืองลับแล ถ้าในฤดูหนาวบรรยากาศจะสวยงามมาก และบ้านพักอยู่ติดถนน การคมนาคมสัญจรไปมาสะดวกสบาย เมืองลับแลเป็นเมืองที่สงบ
ค่ะตรงจุดนี้นะคะเราเปิดเป็นบริการที่พักในรูปแบบของโฮมสเตย์นะคะไม่ใช่โรงแรมเนื่องจากว่า พื้นที่ของเรานะจะเป็นพื้นที่บ้านที่เราปรับปรุงแล้วก็ขยายเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มในลักษณะของครอบครัวที่ต้องการจะได้บรรยากาศของรูปแบบชาวบ้านแต่ต้องการที่จะเป็นสัดส่วนในส่วนของการ ท่องเที่ยวหรือว่าในส่วนของการที่จะมาพักผ่อนจริงๆค่ะเราก็เลยเปิดบ้านเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาพักผ่อนกับเราในลักษณะของบ้านที่สามารถที่จะเดินชมสวนรอบๆบ้านได้ค่ะ กิจกรรมเสริมของเราก็คือ1เรามีบริการจักรยานที่จะปั่นเที่ยวโดยที่เราก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนะคะนอกจากที่จะออกไปไกลจริงๆเราถึงจะเก็บค่าสึกหรอของ จักรยานแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะพาชมสวนรอบๆบ้านนะคะส่วนที่ว่าจะเดินทางไป ท่องเที่ยวบนเขาอย่างเงี้ยเราก็จะประสานกลุ่มโฮมสเตย์ที่จะพาขึ้นไปอย่างนั่งจักรยานหรือ ขับรถโฟร์วีลนะคะชมรอบสวนก็จะมีค่าบริการในส่วนของกลุ่มโฮมสเตย์รูปแบบของการนำเที่ยวค่ะ
ผู้ที่สนใจอยากจะมาพักผ่อน เปลี่ยนบรรยากาศ มาจิบกาแฟเท้าแช่น้ำ ทานส้มตำที่อร่อย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ โทรศัพท์ 081-7077033 หรือ 093-257-5553 หรือ 087-900-7125 หรือที่ Facebook กาแฟสดริมน้ำ แอนด์โฮมสเตย์พลอยพนา ลูกค้าต้องติดต่อจองล่วงหน้า เพราะว่าทางโฮมสเตย์จะได้จัดเตรียมที่พักให้เรียบร้อย ทานกาแฟสด เท้าแช่น้ำ ท่ามกลางบรรยากาศชิลๆ เติมพลังให้กับตนเอง เชิญที่โฮมสเตย์พลอยพนาเมืองลับแล มาที่ข่าวพลังงานครับ โครงการรวมพลังหาร2เปลี่ยนใหม่ นางสาวพัฒนรีกมลสุรเชษฐ์พลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าดร.ทวารัตน์ สูตบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน หรือสนพ.และโฆษกกระทรวงพลังงานประธานเปิดงาน สัปดาห์เปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ณเกาะสมุย กล่าวถึงโครงการรวมพลังหาร2เปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ปีที่ 2 ว่า สืบเนื่องจากการดำเนินโครงการในปีที่ผ่านมา ปีที่ 1ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากประชาชน โดยผลการศึกษาสำรวจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่ากลุ่มเป้าหมายมีความตื่นตัว และต้องการเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ 5 กว่า 90% และรับรู้ถึงประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงาน รวมถึงค่าไฟที่ลดลง เมื่อเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ดังกล่าว คุณผู้ชมครับ วิธีประหยัดพลังงานวันนี้นะครับ เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐาน ดูฉลากแสดงสินค้าที่มีประสิทธิภาพนะครับ ให้แน่ใจทุกครั้งว่าการซื้อนั้นนะครับมีฉลากที่ประหยัดไฟหรือฉลากเบอร์ 5 ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
พลังงานไทย เรา
หลาย ๆ ท่านอาจเคยได้ยินว่าเรามีปริมาณสำรองปิโตรเลียมให้ใช้ได้อีกเท่านั้นเท่านี้ปี ซึ่งหมายความว่าอย่างไรเราไปชมกันค่ะ
เราไม่รู้แน่ชัดว่ามีปิโตรเลียมซ่อนอยู่ใต้ดินเป็นปริมาณเท่าไหร่ ปริมาณสำรองนั้นคือส่วนที่เรามีข้อมูลจากการสำรวจแล้วว่าอาจพัฒนาเป็นแหล่งผลิตได้ด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยปริมาณสำรองแบ่งเป็น 3 ประเภทคือ ปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้ว คือส่วนที่มั่นใจได้มากกว่า 90% ว่าสามารถพัฒนาเป็นแหล่งผลิตปิโตรเลียมได้ ปริมาณสำรองที่คาดว่าจะพบ เป็นส่วนที่มีโอกาสเป็นแหล่งผลิต 50-90% ปริมาณสำรองที่น่าจะพบ คือส่วนที่มีโอกาสพัฒนาได้เพียง 10-50%เมื่อนำปริมาณสำรองหารด้วยปริมาณที่นำมาใช้ต่อปี ก็จะได้ตัวเลขในทางวิชาการว่า มีปิโตรเลียมสำรองให้ใช้ได้อีกกี่ปี
ตัวเลขที่น้อยจะแสดงให้เห็นว่าจะต้องเร่งพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมให้ทันต่อความต้องการใช้งานของเราค่ะ
งานไทย เราเข้าใจ
ท่านผู้ชมอาจเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยของเรานั้นมีทรัพยากรปิโตรเลียมมากมาย เท็จจริงอย่างไรมาฟังข้อมูลกันค่ะ
ประเทศไทยต้องนำเข้าปิโตรเลียม ทรัพยากรที่เรามีอยู่ สามารถตอบสนองต่อความต้องการใช้งานในประเทศได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ในระดับโลกเรามีปริมาณสำรองปิโตรเลียมที่พิสูจน์แล้วมากหรือน้อยแค่ไหน เรามีก๊าซธรรมชาติประมาณ 9 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต อยู่ในอันดับที่ 42 เทียบได้เป็นร้อยละ 0.1 ของปริมาณสำรองทั่วโลก เรามีน้ำมันดิบ 440 ล้านบาร์เรล อยู่ในอันดับที่ 47 เทียบได้เป็นร้อยละ 0.02 ของปริมาณสำรองทั่วโลก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศมาเลเซีย เรามีประชากรมากกว่าถึง 2 เท่า แต่มีก๊าซธรรมชาติน้อยกว่า 8 เท่า และมีน้ำมันดิบน้อยกว่า 13 เท่า นี่เป็นตัวอย่างของความแตกต่างหลาย ๆ มิติที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบกัน เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ด้านพลังงานของแต่ละประเทศได้ชัดเจนขึ้น
พลังงานไทย
แหล่งปิโตรเลียมนั้นมีลักษณะต่างกันทำให้ปิโตรเลียมที่ได้จากแต่ละแหล่งนั้น ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันครับ
เมื่อเปรียบเทียบแหล่งก๊าซธรรมชาติจากแหล่งก๊าซยาดานาของเมียนมาในทะเลอันดามัน และแหล่งก๊าซบงกชเหนือในอ่าวไทยนั้น ในขณะที่ 2 แหล่งนี้มีปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติใกล้เคียงกันคือ 6.5 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต และ 5.2 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตตามลำดับ โดยแหล่งยาดานานั้นเป็นชั้นหินกักเก็บที่มีลักษณะเป็นกระเปาะขนาดใหญ่ ซึ่งแต่ละกระเปาะกักเก็บก๊าซไว้ได้เป็นจำนวนมาก จึงต้องการใช้หลุมผลิตเพียง 17 หลุมในการนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้งาน ส่วนแหล่งบงกชเหนือนั้นมีชั้นหินกักเก็บที่มีลักษณะเป็นกระเปาะขนาดเล็กกระจายตัวกัน โดยแต่ละกระเปาะนั้นมีจำนวนก๊าซไม่มากนัก จึงต้องใช้ถึง 334 หลุมผลิต เพื่อนำก๊าซธรรมชาติมาใช้งาน ด้วยเหตุนี้การผลิตก๊าซธรรมชาติที่มีลักษณะเป็นกระเปาะเล็กอย่างประเทศไทยนั้น จึงมีต้นทุนที่สูงกว่าการผลิตก๊าซธรรมชาติจากแหล่งที่เป็นกระเปาะขนาดใหญ่
พลังงานไทย เราเข้าใจเราช่วยกัน